สำหรับการตอบธรรมะในวันนี้ ก็มีผู้ถามมาบอกว่าผมทำสมาธิแล้วมีอาการตึงๆที่หน้าผาก ที่หน้าและหน้าผากมีวิธีการแก้ไหมครับ การทำสมาธิเนี่ยเรา สมมติว่าสมาธิเนี่ย มันเป็นแล้วเพื่อความสงบระงับ คือเรากำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นนิมิตหมายเอาในพุทธศาสนากำหนดเห็นกายกำหนดเห็นลม เห็นอิริยาบถเห็นสัมมัญญาบัพพะเห็นอะไรเอาเห็นลม ลมเนี่ยเป็นฐานกายถ้าทีนี้ถ้าเราไปยึดไอ้ร่างกายเนี่ยมันมีตกอยู่ในข่ายของอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้วตอนเราเข้าไปกำหนดรู้เข้า นะมันก็รู้จักทุกข์ แต่ไหนแต่ไรเราตถาคตสอนเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์การตึงการเกร็งการอะไรเนี่ยมันเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นเข้าไปยึดในอุปทานในรูปก็คือกายนั่นเองจะเป็นรูปหยาบรูปละเอียด ก็ตาม ลมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของธาตุดินน้ำไฟลมเนี่ยแต่เป็นธาตุเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเพราะฉะนั้นเข้าไปยึด <coughs> การเข้าไปยึดเนี่ยมันทำให้เกิดการทุกข์ แต่นี้ถ้าวางอารมณ์ถูกส่วนปุ๊บทุกข์นั้นก็ดับไป ลักษณะนั้นเป็นนั้นการกำหนดดูลมเนี่ยถ้าเราไปเพ่งลมเราไปกำหนดจีเลยอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าทวีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสติสมาธิมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันเกินกำลังที่ นะเครื่องรู้ของเราจิตใจที่จะรับได้เนี่ยมันก็เกิดความรู้ขึ้นมา ความรู้ขึ้นมามันกำลังตึงอยู่กำลังเครียดอยู่ แต่นี่วิธีการที่ว่าจะแก้ไขไอ้ตรงนี้ก็คือเรื่องเราต้องผ่อนการดูลมลงมา ดูลมแบบปล่อยวาง อันนี้อาจจะสำหรับคนฟุ้งซ่านนะถ้าปล่อยวางพวกมันคิดฟุ้งซ่านเลย <coughs> บางคนที่ไม่มีนิสัยฟุ้งซ่านถ้าไปเพ่งเล็งมากไปยึดมากปุ๊บมันก็ทุกข์อุปทานขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นตัวทุกข์ เพราะนั้นดูลมเนี่ยเราต้องรู้จัก นะ ที่ข้าพเจ้าแนะนำเนี่ยแนะนำแบบสัมมัญญะบัพพะ ถ้าดูลมก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบ ถ้าเราดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกเนี่ยเราดูเป็นจุดเดียวเนี่ยมันก็จะเกิดการที่เราเข้าไปยึดเกินไปมันก็จะทุกข์ ที่ทุกข์เพราะว่าสติ มันเพิ่มขึ้นสมาธิเพิ่มขึ้น แต่นี่ก็เราไปยึดในส่วนหยาบก็ตามส่วนหยาบก็ตามส่วนละเอียดก็ตามเนี่ยพอเราเข้าไปยึดมากเนี่ยมันจะทุกข์จะทวีขึ้นไปเรื่อยๆทำให้เกิดความรู้ชัดแต่เราถ้ารู้เราสู้ไม่ไหวเราผ่อนกำลังถ้าเราสู้ไหวเราสู้เลยถ้ากำลังของเราดีนะเรายึด นะเรายึดแล้วมันเห็นตวงตึง ตึงหน้า หน่วงหน้าผาก ไม่โปร่งสักทีเนี่ยมันเป็นอารมณ์ของพวกสมาธิพวกสมถะ นะเข้าสู่ระดับอาจจะเข้าสู่ระดับ นะยังไม่ทรงตัว มันยังไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงแต่ว่ามันรู้เห็นตามความเป็นจริงแบบปัจจุบันนี่แหละแต่ว่าวางสติไม่ถูกส่วนมันก็เลยเห็นทุกข์ เพราะนั้นถ้าเราดูลมมาถึงจนนี้จนกระทั่งแน่นหน้าอก จนกระทั่งตึงหน่วงศีรษะแล้วทวารไม่โป่งเพราะเราเจริญแค่สมาธิเฉยๆเนี่ย ต้องวางอารมณ์ให้ถูกส่วนดูแบบสบายๆแล้วก็ดูเรื่อยๆนะถ้าสมมุติว่าอำนาจของเป็นคนที่ว่าไม่มีนิสัยฟุ้งซ่านนะพอเรามาถึงความหน่วงนี้แล้วเราผ่อนวางลง แล้วเราดูรักษาอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันชัดเจนเข้าไปสู่ภายใน เดี๋ยวมันจะผ่านเองถ้าเราสู้ไหวเรากำหนดลมอย่างเดิมน่ะมันตึงเราก็สู้จนกระทั่งมัน ชัดเข้าไปภายในปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะดับเอง เหมือนคนที่ยกของหนักเนี่ย นะยกของที่มีน้ำหนักพอดึงขึ้นมามันก็ย่อมตึงหน่วงที่มือที่ตามแขนตามตัวของเราที่จะแบกน้ำหนัก ถ้าเราแบกได้สำเร็จ นั่นเป็นขีดความสามารถของเราแต่ถ้าน้ำหนักนั้นมันมากเกินไปสมมติเราแบกน้ำหนักได้20โลแล้วกัน20โลเนี่ยเรา19โล20โลเนี่ย เราพยายามแบกสู้มันจนกระทั่งยืน นะสมมติว่าเรานั่งยองๆยกของหนักขึ้นมาแล้วก็ยืนตัวตรงได้นี่เรียกว่าเราแบกได้สำเร็จ แต่ถ้าทำน้ำหนักกันมากเกินไปเนี่ยถึงแบกขึ้นมาสำเร็จได้พักหนึ่งมันก็ทำท่าจะไม่ไหวก็ต้องปล่อยวางลงไป ลักษณะนั้นเราต้องรู้ การเพิ่มน้ำหนักก็เพิ่มแบบพรวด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 เลยเหมือนเราเจริญสติเนี่ย ยึดมากเนี่ยมันจะทำให้เกิดความตึงหน่วงมาก ลักษณะนั้นเราต้องรู้จักผ่อนวางแต่การผ่อนวางเนี่ยหมายถึงว่าเรายังกำหนดอยู่ถ้าดูลมก็ต้องกำหนดลมอยู่ ตอนนี้ถ้าเราวางสติไม่ถูกส่วน ทำเท่าไรก็ไม่ผ่านสักทีเพราะว่าเรา วางสติไม่ถูกส่วนเราไม่ได้ทรงอารมณ์ไม่ได้รักษาอารมณ์วางสติไม่ถูกส่วนปุ๊บเนี่ย มีวิธีการอีกก็คือเจริญ นะผสมผสานเข้าไปเป็นสัมมัญญะบัพพะ ในแนวการปฏิบัติแบบดูลมหายใจที่มีความรู้สึกแทนที่เราจะดูลมเฉยๆดูลมเข้าลมออกเฉยๆเนี่ย เราดูลมให้มีความรู้สึก ขึ้นมา พอเราดูมีความรู้สึกมากเข้ามาเข้าพอได้อารมณ์ปุ๊บเนี่ย พอเข้าถึง จิตใจจะเต้นใจเต้นเราดูใจเต้นหรือว่าจับความรู้สึกไปเรื่อยๆกับไม้กับมือนึบหนึ่งนึบหนึ่งนึบหนึ่งเนี่ย อีตรงเนี้ยมันไม่ได้อะไรจับความรู้สึกก็คือได้ความรู้สึกแต่มันไม่ได้มีบารมีอะไรแบบ ไปทั้งโลกโลกอย่างนั้น ให้มันสูงขึ้น แต่มันก็เป็นสิ่งประกอบนะประกอบให้มันสูงขึ้นแต่ก็เราเอาใส่ความรู้สึก เหมือนข้าพเจ้านะในสมัยเป็นฆราวาสเป็นนักศึกษาอยู่นะ ฝึกวิชาธรรมกายหลวงพ่อฤาษีลิงดำและวิชาอื่นๆเนี่ยปรากฏว่ามันจะวิปลาสแล้วก็มีข้อวัตรส่วนตัวทำวัดเช้าทำวัดเย็นท่องคาถาอะไร เสร็จเรียบร้อยมันจะวิปลาสเดินยวบยับยวบยับเลยตอนหลังนี่พอบวชเนี่ยก็คิดว่าตัวเองจะบวชไปไม่รอดเพราะว่าไม่รู้จะรักษาโรคได้หรือเปล่าไอ้โรค เหมือนกันแล้วว่าจะเดินแล้วจะล้มโซซัดโซเซเนี่ย พอบวชมาก็มาเจริญวิปัสสนา ไม่ได้เจริญสมถะแบบเก่าแล้วแต่หนักไปทางวิปัสสนาคือจับความรู้สึกอย่างเดียวยกไม้ยกมือกำหนดความรู้สึกกำไม้กำมืออะไรเงี้ยดูใจเต้นแน่นเครียด ถึงจะดูใจเต้นแน่นเครียดแล้วเนี่ยถ้ามันจะหน่วงขึ้นไปสายท้ายทอยแล้วก็หน้าผากตึงไม่หมด อย่างเงี้ยมีวิธีการก็คือดูความรู้สึกแทนที่จะดูที่มือเคลื่อนไหว เราดูนิ้วเคลื่อนไหวเข้านิ้วเข้านึบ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 เนี่ยเราดูที่นึบเราดูที่ความรู้สึก พอดูที่ความรู้สึกทรงอารมณ์อยู่กับความรู้สึกแล้วให้ชัดในความรู้สึกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มโปร่ง เพราะให้ความรู้สึกภายนอกเนี่ยกายนอกเนี่ยเข้าไปยึดมันพอยึดถึงที่สุดแล้วเนี่ย เราเน้นเข้าสู่ความรู้สึกในความรู้สึกที่ชัดเจนแล้วเนี่ยมันจะปล่อยวางภายนอกคือมันได้การทรงอารมณ์เป็นปกติ เมื่อเราดูลมหายใจเนี่ยบางทีเราดูด้วยความอยาก ก็เราตั้งใจมากเกินไปมันก็จะแน่นเครียด มันจะเครียด ไม่ผ่านสักทีดีไม่ดีเนี่ยแทบจะเดินแล้วบ้านหมุนก็มีอะไรอย่างเงี้ย แต่เราต้องรู้จักวางอารมณ์ให้ชัดเจนต่อเนื่องเข้าไปภายใน นะถ้าภายนอกมันเต็มที่แล้วเราก็ดู ลมที่ละเอียดภายในกันไปแต่ก่อนที่จะสู่ลมละเอียดนะต้องดูลมหยาบให้ได้อารมณ์ดูแบบสบายๆค่อยๆฝึกไป ทำให้ต่อเนื่องจนกระทั่งชัดเจนแล้วจนกระทั่งผ่อนวางแล้วก็ไปดูความละเอียดภายใน พอเข้าไปสู่ภายในปุ๊บเนี่ยคราวนี้มันจะค่อยๆผ่อนวางภายนอก ตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยกาลเวลาเราก็ต้องฝึกกันไปต้องศึกษาด้วยตัวเอง นะพระพุทธเจ้าบอกตถาคตเป็นผู้ชี้บอกแต่ความเพียรทั้งหลายเธอต้องทำเอาเองครูบาอาจารย์ทั้งหลายนี่ก็เอาคำสั่งสอนจากพระพุทธเจ้ามานะหรือว่าตัวพระพุทธเจ้าท่านเป็นครู ลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นนี่ท่านก็แนะนำพอมาถึงจุดนี้ถ้ามันตึงหน่วงหน้าผากนี่เป็นธรรมดาของ นะขันธ์ห้าเนี่ยเมื่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์อุปทานในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวทุกข์ เพราะนั้นเรามีหน้าที่กำหนดมันทุกข์ก็ช่างมัน ลักษณะนั้นสู้ไหวก็สู้ให้ทะลุปุโปร่งเลยให้โปร่งเบาเลยถ้าสู้ไม่ไหวก็ ผ่อนวางภายนอกให้ชัดเข้าไปภายใน นะ เหมือนนั่งนานไม่ไหวก็เดินมั่งเดินยืนมั่งนอนผ่อนวางมั่งก็ได้แต่การเจริญเนี่ยเราเจริญสติ นะเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะหรือสติให้ตรงกับลมถ้าไปยึดลมมากเกินไปก็ผ่อนมาดูความรู้สึกที่ลมกระทบ มันจะผ่อนวางการยึดมั่นอุปทานขันธ์ทั้งห้าให้ก้าวจากหยาบไปสู่ละเอียดเอง นะเพราะนั้นขั้นตอนทั้งหลายนักปฏิบัติธรรมต้องผ่านตัวหน่วงหน้าผากนี้แทบจะทุกท่านเลยไม่มีใครที่ไม่ผ่านหรอก ลักษณะนั้น เพราะมันการวางอารมณ์เนี่ยเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ไม่ใช่ว่าจะเดินได้เลยเนี่ยมันจะต้อง คล้ายๆว่ามาฝึกค่อยๆยืนค่อยๆเดินเพราะนั้นเราฝึกกำหนดไปเรื่อยๆดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกดีที่สุดมันเป็นสติปัฏฐานสี่ นะซึ่งถ้าไปยึดลมมากเกินไปแล้วก็ดูความรู้สึกดูความรู้สึกเนี่ย แล้วก็ชัดในความรู้สึก ยิ่งปฏิบัติแล้วยิ่งสิ้นไปหมดไป ลักษณะนั้นหมดอะไรหมดจดจากกิเลสหมดจดจากอุปทานขันธ์ทั้งห้าเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ